เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเล็กสีเล็กอยู่ครับ บ้านพร้อมอยู่เลยนะครับ พื้นที่เหลือเยอะปลูกต้นไม้ผลไม้ไว้หลากหลายชนิดบรรยากาศดีร่มรื่นใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าเดินทางสะดวกสบาย มีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยว มีบ้านหนึ่งหลังครับมีทุเรียน5ต้นครับเงาะ2ต้นมังคุด2ต้นมะม่วง1ต้น มีมะกอกและมีผลไม้อื่นๆอีกหลายอย่างหลายชนิดเลย บรรยากาศดีร่มรื่นครับพื้นที่100ตารางวาในราคาเพียง1,300,000 บาท เดินทางสะดวกครับออกไปถนนใหญ่นิดเดียว100ตารางวาแปลงนี้อยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดครับร่มรื่นบางต้นก็เก็บผลผลิตได้แล้ว สนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลยครับ บ้านหนึ่งหลังครับสภาพดีพร้อมอยู่ได้เลยหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบสวยสะอาดไม่เก่าไม่โทรมมีชั้นลอยด้วยครับทำเป็นห้องนอนได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ